ทำไมความเจ็บปวดจึงทำให้เราโต ก่อนจะเริ่มเรื่องสำคัญวันนี้ ถ้าคลิปนี้ช่วยปลอบใจคุณ หรือทำให้คุณมองชีวิตต่างไปสักนิด อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe และแชร์ให้คนที่คุณอยากให้เข้มแข็งขึ้นนะครับ กำลังใจเล็กๆของคุณทำให้ช่องลับสมอง เติมพลังใจ มีแรงทำต่อจริง ๆ มนุษย์ทุกคนผ่านความเจ็บปวด บางคนเจ็บจากความรัก บางคนเจ็บจากความคาดหวัง บางคนเจ็บจากครอบครัว งาน ชีวิต หรือแม้แต่ตัวเอง เราไม่มีใครเลือกได้ว่าจะเจ็บไหม แต่เราเลือกได้ว่า เจ็บแล้วโต หรือเจ็บแล้วติดอยู่ที่เดิม และความจริงที่ลึกที่สุดคือ ความเจ็บปวด คือครูเงียบๆที่เก่งที่สุดในชีวิตมนุษย์
1. ความเจ็บปวดทำให้เราตื่นจากชีวิตที่วิ่งตามอัตโนมัติ หลายคนใช้ชีวิตเหมือนเครื่องจักร ทำงานเหมือนเดิม คิดแบบเดิม คบแบบเดิม ใช้เวลาแบบเดิม จนกระทั่งบางอย่างพังลง ความรักพัง งานพัง ความฝันพัง ตัวเราพัง ความเจ็บปวดทำให้เราต้องหยุด และการหยุดคือจุดเริ่มต้นของการเห็นชีวิตจริง ๆ
Pain wakes us up. ความเจ็บปวดปลุกให้เราตื่นครับ ถ้าไม่เจ็บเราก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมต่อไป ไม่เปลี่ยน ไม่คิด ไม่มองลึก
2. ความเจ็บปวดทำให้เรากลายเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับตัวเองมากขึ้น ตอนที่สบาย เรามักหลอกตัวเองได้ง่ายมาก ฉันโอเค ฉันไหว ฉันไม่รู้สึกอะไรหรอก เดี๋ยวก็ผ่านไปเอง แต่ตอนเจ็บ เราหลอกตัวเองไม่ได้ หัวใจมันพูดชัดมากว่า ตรงนี้มันไม่ใช่แล้ว หรือ ฉันเหนื่อยกับการพยายามฝืนแล้ว ความเจ็บปวดดึงความจริงออกมาจากที่ลึกที่สุดในใจเรา
และความจริงคือจุดเริ่มต้นของการเติบโต
ประโยคภาษาอังกฤษหนึ่งที่กินใจผมมากว่า "Pain makes you honest."
ความเจ็บปวดทำให้เราซื่อสัตย์กับใจตัวเอง
3. ความเจ็บปวดสอนให้เราปล่อยในสิ่งที่ไม่ควรแบกอีกต่อไป บางครั้งเราไม่ยอมปล่อย เพราะเราคิดว่ารัก คิดว่าต้องอดทน คิดว่าต้องดีพอ คิดว่าต้องรับผิดชอบทุกอย่าง แต่เมื่อมันเจ็บจนเกินไป หัวใจจะพูดว่า ถึงเวลาวางลงแล้วนะ ความเจ็บปวดเป็นเหมือนแรงที่ดันเราให้เดินออกจากที่เก่า แม้เราจะไม่อยากออกเองก็ตาม
Pain pushes us to let go. ความเจ็บปวดผลักให้เราปล่อย และทันทีที่วางลง เรารู้ว่าที่ผ่านมา เราเหนื่อยแค่ไหน 4. ความเจ็บปวดทำให้เราแข็งแรงแบบที่ความสุขให้ไม่ได้ ความสุขทำให้ชีวิตสบาย แต่ความเจ็บปวดทำให้ชีวิตแข็งแรงขึ้น คุณจะรู้ว่าควรเชื่อใจใคร คุณจะรู้ว่าขีดจำกัดของคุณคืออะไร คุณจะรู้ว่าคุณรักตัวเองมากแค่ไหน คุณจะรู้ว่าคุณผ่านอะไรมามากกว่าที่คิด คุณจะรู้ว่าคุณยืนได้ แม้ไม่มีใครอยู่ข้างๆ สิ่งเหล่านี้ความสุขให้ไม่ได้
มีแต่ความเจ็บปวดเท่านั้นที่สร้าง Pain builds strength that comfort never can. ความเจ็บปวดสร้างความแข็งแกร่งที่ความสบายสร้างไม่ได้
5. ความเจ็บปวดทำให้เรามองโลกอย่างลึกขึ้น และเข้าใจคนอื่นมากขึ้น มนุษย์ที่เจ็บมาจะอ่อนโยนขึ้น จะฟังมากขึ้น จะเข้าใจความเหนื่อยของคนอื่นมากขึ้น จะมองโลกแบบไม่ตัดสินเร็วเหมือนเดิม เพราะเขารู้สึกมาแล้วว่า รอยยิ้มของคนบนโลกนี้มีหลายคนใส่ไว้เพื่อซ่อนแผล ความเจ็บปวดจึงไม่ใช่แค่ทำให้เราโต แต่มันทำให้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ขึ้น
สิ่งสุดท้ายที่อยากให้คุณจำไว้ Your pain is not the end. It is the beginning. ความเจ็บปวดไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้น เริ่มต้นของความเข้าใจตัวเอง เริ่มต้นของชีวิตใหม่ เริ่มต้นของความแข็งแรงในรูปแบบที่คุณไม่เคยรู้ว่ามี และเริ่มต้นของมนุษย์คนใหม่ ที่ลึกกว่าเดิม อ่อนโยนกว่าเดิม และเข้มแข็งกว่าเดิม คุณไม่ได้โตตอนที่สบาย แต่คุณโตในวันที่ร้องไห้นั่นแหละ
ถ้าเนื้อหานี้สัมผัสหัวใจคุณ หรือช่วยให้คุณเข้าใจความเจ็บปวดตัวเองมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ ให้คนที่กำลังต้องการพลังใจนะครับ แล้วเจอกันในตอนถัดไป สวัสดีครับ